เอาอยู่แล้วค่ะเอาอยู่แล้วค่ะ โอ้นกจ้า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ้าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงา เจ้าสวง
โอ้ นกเอ๋ยอย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ วง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจค่อยลงบ่วงเปลี่ยนคู่ควง หนีไกลไม่ ฟื้น
ป้อนเหยื่อยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรงคมคืนขอบินเจือยแจ้เสียงหวาน ทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังลูกนกน้อยจัง
โอ้แม่นกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ มา
ป้อนเหยื่อยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมคืนขอบินเจือยแจ้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยจัง
โอ้ นกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือ
วอนฉัน จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ไว้คอ
เขาเลือกันจาละวันหรือว่าไอ้ที่จันแอบไปผูกพันกับสาวไกลถิ่น หลายคนเขาเอ่ยว่าพี่จะไปเป็นเคยตะบิน เรื่องจริงหรือเปล่าที่คนเขากล่าวให้น้องได้ยิน อยากถามเป็นสาวเป็นสิ้น อย่าเล่นลิ้นนะพี่จัน สาวพูดก็มีสาวฝั่งชีฝั่งของก็มาฉะไหนจึงจะตีจากหารักต่างแดนฟ้าแฟนต่างบ้าน พี่จันปากใจข้ามเขาใหญ่ไม่สนอีสาน ดอกคูณเสียงแคนสิ้นมนต์ขลังพี่จึงหักห่างไปสนชอบคนไทยบ้านเขาเอ่ยพี่จันช่างหลายใจ ปีนี้พ้นพี่แต่ไม่มีพี่ช่วยทำนา พี่จากสาวชื่อจำปาบ้านนาช่างกล้า กัน พี่ทิ้งน้องไปเคยคิดบ้างไหมลุงพ่อกำนัน น้องคิดถึงพี่บุญจันทร์จนไม่มีอันทำไรทำนา สาวนาลงคอยใจเลื่อนลอยมายามฝนโปรย ได้ยินฟ้าร้องอดอ้อยเหมือนถูกโบยด้วยไม้หาฟ้า ปีนี้พ้นปีไหนพี่ไม่ย้อนกลับมาทำนา จะได้ขายข้าวจากสาวจำปาทำตามสัญญาก่อนพี่จากไป
จังใดคือจังไรลืมทิมไปลืมทิมสาวอีสานบ้านทง ละเด็กพี่ชายเอ๋ยพี่บุญจันทร์บ่คง บ่คำบ่มาตำหน้าแก้วเฮา พี่จ้า พี่จ้าพี่สังกาเป็นเก่าลืมสู่เก่าแฟนเดิมเคยส่งเสริมกันมาพี่ปล่อยจำไปใจแป้ว ใจแล้วย้อนวันชายจำบานแก้วบ้านพี่บุญจันโหซ้ำ พอคิดจะ เอ้ยเอ้ยย่านแต่ตกหงหาง ย่านแต่ห้างทันทีบ่ได้ดอกแต่งงานถ้าเจ้าผู้แก้มปันบันลูกไส้กำนันใจดำเด
ปีนี้ฝนดีแต่ไม่มีพิธีบุญจันทร์จำปาร้องไห้ทุกวันหากเป็นมันเพราะแฟนหากเก ฝนฟ้าฟ้าวนพี่รอรักก็ช่างเกเร สงสารตัวเองหลายเด้แฟนไม่กลับมา จำปาปวดใจ
เหนื่อยนายแท้ละใดจะอายบ่แลเลียวเพียบุญจันทร์คนเดียวเฮ็ดให้นางโดนเยยฝนเอ่ยไอ้ฝนฟ้าสั่งมาตกดีสักเหมือนน้ำตาคนหลังสาวจำปาผิดหวังนั่งเห็นหน้าสอยมอย สอยมอยน้ำตาย่อยอยู่ฟังโคนละปานบน้ำหล่นลีไหลลงลัง เจ้าสี เออ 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 เก่าไหม เก่า เอาไปต่อไปต่อ อย่าได้แผ่วค่ะลูกอย่าได้แผ่วนะคะที่รัก ทุกทุกท่านอย่าได้แผ่วเราไม่แผ่วเราไม่แผ่ว สัญญาแล้วว่าสิบ่ทิมกันเด้อ สัญญาแล้วนะ
นาวาชีวิตสู้คือลมที่โบกพัง ทุ่มเทพลังด้วยแรงกายใจล้นน้อย สร้างเดือนและดาวประดับฟ้าให้เลิศลอย ฝันบินจากดอยให้เป็นดาวมายาวกา เลือดศิลปินคนและแข็งแต่หัวใจ ทุ่มเทกายใจให้ดนตรีเสียงอีสานเป็นเส้นบันไดให้ไต่ดาวมายาวนานแต่กลับโดนแบนเมื่อเข้าไปจนได้ ขออยู่ตรงนี้สู้ตรงนี้สู้ต่อไป ตราบที่แรงใจประชาชนยังว่ามีจะอยู่ตรงนี้สู้ตรงนี้ตายตรงนี้ตายคาเวทีเสียงอีสานอันเกรียงไกรตายคาเวทีเสียงอีสาน อันเกรียงไกร ดังนกตัวน้อยที่เหินลอยบินและลม ผ่านความทุกข์ทนอุปสรรคแทบขาดใจ แทบหลั่งน้ำตาหลังเวทีมาเท่าไหร่ใครจะเข้าใจชีวิตฉันคนปั้นดาวใครจะเข้าใจคนปั้นดิน ให้เป็นดาว
วันนี้ทำไมเราแผ่วอ่ะ วันนี้ทำไมเราแผ่วลูกแผ่วแล้วเหรอ เสียงอยู่ไหนอ่ะเสียงเสียง
ขออยู่ตรงนี้สู้ตรงนี้สู้ต่อไปตราบที่แรงใจประชาชนยังมามีจะอยู่ตรงนี้สู้ตรงนี้ตายตรงนี้ใต้พาเวทีเสียงอีสานอันเกรียงไกรใต้พาเวทีเสียงอีสาน อันเกรียงไกร ดังนกตัวน้อยที่เหินลอยบินและลม ผ่านความทุกข์ทนอุปสรรคแทบขาดใจ แทบหลั่งน้ำตาหลังเวทีมาเท่าไหร่ใครจะเข้าใจชีวิตฉันคนปั้นดาวใครจะเข้าใจคนปั้นดิน ให้เป็นดาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายนกน้อยอุไรพรค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแป้งเสียงอีสานค่ะ ป้าด เราเจอกันสามวันแล้วใช่ไหมคะ น่ารักมากเลย
ค่ะรักมากรักมากฮักแห้งค่ะงานนี้มีหลากหลายวัยซึ่งเป็น
รัก
เอฟ ซี ของมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนาะคุณแม่ก็เช่นเดียวกันค่ะหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร สี่สิบเจ็ด ปีของเสียงอีสาน หกสิบห้า ขวบของเบนกน้อยพ่อสอนีค่ะลูกหลานเหลนนางยุนาหานบางนางบอกว่าไม่เคยดูเสียงอีสานเลยไม่รู้จักยายนกอ่ะ อ่ะว่าน้อยกันค่ะว่าว่ากันจริงๆแล้วมือนี่อยู่ด้านหลังเวทีแม่แอบส่องม่านอยู่ตอนที่น้องอิงฟ้าออกมา
ค่ะ
โอ้ตายแล้วน้องอิงฟ้าน้องอิงฟ้าไปแล้วเนี่ยเพื่อนต้องลูกน้ำก้นน้องไปเนี่ยนอนมาสั่นความรู้สึกของยายนกเอาจริงๆแล้ววันนี้โอ้ความสุขความสุขจนล้นน่ะหลายแห้ง หลายแห้งหลายอีหลีคุณยายว่ามือนี้ยายนกน้อยบ่ออกได้บ่เพราะว่าอย่างมิสแกรนด์ยังยังไม่ออกอีกยังมีเลยอ่ะศิลปินเสียงอีสานอีกเหลืออีกสองชั่วโมง เออจริงเหรออันนี้เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงแต่การเบิ่ง ของพี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี ของมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพิ่นบอกว่าคือคุ้มมากอะคุ้มแล้วคุณแม่ก็บอกว่าคุ้มแล้วคุณแม่ขาคุณแม่จะอยู่อีกสองชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ยว่าอยู่เหรอว้ายดีใจว้าวว้าวว้าว
เออเออรปภมาเอา มาเอาผู้หญิงชราไปพักหน่อย
แม่เขาว่าแม่นะ
ปากหรือ ปากหรือคุณแม่ดูที่เนี่ยมันกัดหนูอ่ะ
ป่ะ
ว้า
อย่าว่าหนูเถอะ
ขี้เดียดหนูให้
แม่ค่ะด้วยความเคารพค่ะด้วยความเคารพค่ะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่หมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรกับลูกๆแสดงออกซึ่งอาจบ่เหมาะสมค่ะก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องคือจริงๆแล้วแฟนเสียงอีสานอยู่ไสบ่นี่แฟนเสียงอีสาน
ข้าวคุณหลายอยู่แม่
เป็นกำลังใจให้เนาะขอเป็นกำลังใจให้กันลูกๆเด้อ ขอ กำลัง ใจ ขอให้ เรื่องร้ายผ่านพ้น ฝ่าฟัน ร่วมกันสู้ทน ดิ้นรน บนสายบันเทิง ฝากเสียงสำเนียงแว วหวาน จากตำนาน ที่ยังรื่นเริง ฟ้าหลังฝน ของคน บันเทิง อยู่เฮิงเฮิง นำกัน ยาวไป ฟ้าหลังฝน ของคน บันเทิง ให้อยู่เฮิงเฮิง นำกัน ยาวไป แม่รักหนูนะแม่รักหนูนะ คุณแม่ขาหนูรักแม่นะหนูรักคุณแม่นะหนูรักคุณแม่นะ เนี่ยจิตตกมากเลยมองไปข้างหลังลูกสาวอ่ะหนูหลับอ่ะ จริง แต่ก็เข้าใจได้เนาะเพราะหนูรอดูมิสแกรนด์อ่ะเหนื่อยเนาะมันเหนื่อยมานานแล้วเนาะลูกคือการชมมันยาวมากอ่ะ
แม่ แม่แม่ไปเอาเงินอยู่ทางผุดเพิ่นห้อง
แม่ ยาวจริงๆขอบคุณคุณณวัฒน์มากๆเลยค่ะหมอลำแกลนซึ่งยกระดับหมอลำของอีสานบ้านเฮา เสียงของคนอีสานเสียงของคนอีสาน เราไปทุกที่ก็มีแต่แกลนนั่นแหละ
แม่เขามากินมาทานด้วย
ว้าย
เขาโอ้ไม่ใช่มาให้รางวัล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากนะปากนะกูยังไม่ตายนะอีเอ็นเดี๋ยวเธอ
ไม่ตายยังเฮี้ยนเลยแม่เรา
ค่ะ
พี่เอ็นก็ว่าแม่เนาะ
สิ่งที่ แม่นกน้อยอยากบอกคือ ขอบคุณไปหอดคุณณวัฒน์นะคะที่ให้โอกาสลูกหลานบ้านตองหาหมอลำเสียงอีสานและให้ได้มีโอกาสมาแสดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งและสิ่งที่บอกอีกคือ อยู่น้ำกันจนหอดนาทีสุดท้ายเนี่ยค่ะอย่าทิ้งกันค่ะอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกันหนี้แล้วอย่าฝ่าเมื่อเด้อ อย่าฝ่าเมื่อ เอาตอนนี้เขาเหลือภายในกับลูก
อย่าจับแม่หนูแรงเดี๋ยวหนังจะลุ่ย
ไม่เป็นไร คือแล้วแต่เวทีนี้ยกให้
เออ
ตอนนี้เรายังมีมิสแกรนด์เยอะเลยแม่
เดี๋ยว
ต่อไปนี้เวทีเรายิ่งจะมีแต่แกรนแม่
อ่าเดี๋ยวไปเวทีเราเดี๋ยวแม่หยุมมึง
เออ
<laughs> ของำไว้ก่อนเดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะแค่นี้สิบปีก็ไม่สาย
ค่ะ
อ่ะไปพักไป
เอาแม่เปิดตัวให้หนูหน่อย
เปิดใคร
เรามิสแกรนด์
เอายังไม่มี
แม่หลัง
มิสแกรนด์ยังมี
มี
อุ้ยยังมีอีก
เรามาหกรถบัสมิสแกรนด์มาเจ็ดรถบัส
ลูกสาวตื่นได้แล้วตื่นตื่นตื่นอ้าวไป
เอานำพาผู้ชมไปพบกับสิ่งแกรนๆบนเวทีเสียงอีสานมิสแกรนด์ไทยแลนด์